I only call you when it's half past five. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผมสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวอีเวนต์เหมือนเดิม ซึ่งรอบนี้มันก็ได้มีการอัปเดตจี้ใหม่เข้ามานะ มันก็คืออุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนั่นเองนะครับ โอเคผมว่าเราไปดูความสามารถของจี้ใหม่จี้นี้กันดีกว่านะ ว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับจี้อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศนะครับ เมื่อก่อสร้างสามอาคาร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน แล้วก็บวกทุกครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่ติดนะครับ แล้วก็อีก skill นึงก็คือเมื่อมาตกพื้นที่ของฉัน โอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทาง ในพื้นที่ที่ตกและเพิ่มค่าผ่านทาง คูณสอง คูณสี่ คูณแปด แบบสุ่มในพื้นที่ที่เลือกของฉันทั้งหมด ในพื้นที่ที่เลือกของฉันทั้งหมด อันนี้ผมเข้าใจนะว่าคือมันคือมันเป็นอุปกรณ์เขียนแบบที่ยืนอยู่กับที่อ่ะเออแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าบวกค่อนข้างที่จะสามารถเอาไปเล่นได้อยู่แล้วครับ ส่วน skill ที่สองก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะล็อกค่าผ่านทางใช่ไหมล็อกแล้วแต่ที่ผมคาใจคือเพิ่มค่าผ่านทางคูณสองคูณสี่คูณแปดแบบสุ่มในพื้นที่ของฉันทั้งหมด อ๋อ เข้าใจละ ก็คือเมื่อเรามาตกเมืองของตัวเองอ่ะคือมันก็มีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางที่แบบในพื้นที่ที่เราตกใช่ไหมแต่ไอ้ตรงเพิ่มค่าผ่านทางคูณสองคูณสี่คูณแปดอ่ะมันมีมันคือมันมีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าจะคูณเมืองที่เราอยู่หรือเมืองทั้งหมดที่เราอยู่อ่ะคือมันสุ่มอ่ะเออสุ่มพื้นที่ของเราทั้งหมดนั่นเองนะคือมันไม่ได้เจาะจงว่าพื้นที่ที่เราอยู่นะครับเออต้องบอกอย่างนี้คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดก็จริงแต่เพิ่มค่าผ่านทางคือมันจะสุ่มนะเออแต่ล็อกค่าผ่านทางอ่ะจะล็อกในจะล็อกค่าผ่านทางในพื้นที่ที่เราตกตั้งแต่ทีแรกแต่คูณไอ้พวกเพิ่มค่าผ่านทางอ่ะเออมันจะสุ่มโอเคผมว่ามันก็สามารถเป็นจี้ที่เล่นได้อยู่นะสำหรับจี้นี้แต่มันก็ต้องใช้กับตัวละครที่แบบเวลาที่ตุกปุกปะแต่ผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้จี้ไหนกันอ่ะเอ้ยต้องบอกว่าใช้การ์ดตัวละครไหนสำหรับจี้ใหม่แบบเนี้ยเอ้ยผมต้องดูจี้เครื่องรางนี่หว่าไอรินด้วยเหรอใช่หรือเปล่าวะบ้าบอผมว่าเลมอนเตอร์เหมาะไอรินที่สุดละทูตสวรรค์เหรอเออคืออะไรก็แล้วแต่อะที่แบบที่สร้างแล้วเรายืนอยู่กับที่แล้วอันเนี้ยมันจะติดอะคือยิ่งยิ่งตกบ้านบ่อยก็ถือว่ายิ่งมีโอกาสสูงนะครับสำหรับนี้ต้องบอกว่าสำหรับจี้นี้นะมีมูฮุนก็เล่นเอ้ยไม่ใช่มูฮุนมีเนี่ยจีคอก็เล่นได้นะเออผมก็คิดได้ประมาณนี้นะสำหรับตอนนี้วินาทีนี้โอเคเดี๋ยวผมขอกดทำการไปท่องเที่ยวก่อนนะโอเคผมว่าเรามาดูกิจกรรมดีกว่าในการที่เราจะหาอ๋อ คือมันไม่ได้มีจี้เดียวมันมีทั้งหมดก็สามจี้เลยนะ อันนี้ผมมีแล้วอุปกรณ์เขียนแบบจรวดธรรมดา แล้วก็มีอุปกรณ์ เขียนแบบเครื่องจรวดของเวล่านะครับ อันนี้ที่คนส่วนมากใช้กันนะ ส่วนอันนี้ก็คือมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือเราก็คือเราหาหาเขาเรียกอะไรนะ เครื่องยนต์นะสีทองอ่ะเป็นวัตถุดิบ ก็คือสอง สาม ห้านะครับ คือถ้าได้สองอ่ะ ขั้นต่ำสองเราก็จะได้อันนี้แน่นอน แต่ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ แต่ถ้าอยากดีกว่านี้ผมว่าแนะนำอันเนี้ยอย่างน้อยก็ควรจะได้อันเนี้ยอุปกรณ์เขียนแบบเครื่องจรวดเวล่านะครับสามอันก็โอเคอะแต่ถ้าไม่ได้ห้าอันก็ยังดีที่ได้สามอันนะ แต่ถ้าหวังสูงก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันออกง่ายหรือเปล่าไง โอเคเราต้องมาหานี้อีกโอ้โหเครื่องยนต์ที่พังเครื่องยนต์สีแดงแล้วก็เครื่องยนต์สีฟ้านะพังสีแดงสีฟ้า สีฟ้าก็จะหายากหน่อยนะ <laughs> ทำไมผมท้อจังวะแค่เห็นผมก็ท้อแล้วอะเออ ง่ายๆเลยครับโคตรท้อเลยโอเคผมว่าเราไปดูกิจกรรมการเล่นดีกว่านะชนะลายมันเราจะได้ตั๋วส้มไอ้นี่มานะครับตั๋วส้มวัตถุดิบ A ถึง A บวกมานะสำหรับ เขาเรียกว่าวัตถุดิบ สาม จี นี้นะเออก็มีประมาณนี้ โอ้แชมเปี้ยนเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะแลกเพชรไม่ทันแล้วนะ <laughs> คือผมค้างล็อตไว้ต้องบอกว่าค้างล็อตไว้จี้นึงนะสำหรับตรงนี้เออผมก็ไม่ทันแล้ว โอเคแต่อันนี้มัน เออ คือ ผมว่านะ ผมว่ามันสูงเกินไปวะ ผมว่าถ้าใช้โคมไฟสีทองอะสำหรับแบบชนะแชมเปี้ยนห้าเก้าอะคือผมชนะทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะแต่ให้เลือกเพชรกับแพ็กการเนี่ยผมเลือกเพชรดีกว่านะไม่ใช่ว่าผมมีตัวละครเกือบหมดแล้วนะอันบนอะคือผมว่ามันมีสิทธิ์ยากที่จะได้อันบนดีกว่าผมคิดอย่างนี้นะเออแต่ถ้าคนอยากเสี่ยงก็สามารถไปเสี่ยงกันได้นะครับแต่ถ้าถามความแนะนำของผมว่าผมว่าเก็บเก็บอันนี้โคมไฟสีทองไปแลกเอาเพชรดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า เออแต่ก็ไม่รู้เนาะอาจจะมีคนดวงดีอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เสี่ยงแต่ละ ไอ ดี ในความที่เสี่ยงโชคเพื่อจะเอาการ์ดตัวละครที่ดีกว่าด้วยนะครับ โอเคผมว่าเราไปอ่านประกาศกิจกรรมดีกว่านะ นี่มาแล้ว ถ้าเราได้จี้ใหม่เราก็จะได้สองร้อยเพชรนะเออ มีอันนี้คืออะไรอะ มีแสงพิเศษแสงแห่งเกียรติยศเหรอ ก็ประมาณนี้นะครับก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมขอหาอ่านอะไรที่มันน่าสนใจนะอันที่ไม่น่าสนใจผมก็จะไม่อ่านนะครับ อีเวนต์แบบฟิกอ๋อมีการรวมด้วยนะมีการรวมด้วย โอ้เยโด อีเวนต์ประจำสัปดาห์อ๋ออันนี้เหมือนเดิมครับเฮ้ยไม่มีอีเวนต์พิเศษเลยนะเออรอบเนี้ยวันที่ยี่สิบหกไม่มีอีเวนต์พิเศษผมว่ามันน่าจะรออ่ะเขาเรียกว่ารออัปเดตแบบประจำเดือนอ่ะคือของอันนี้มากกว่าของวันที่ยี่สิบเก้านะเอออันนี้ก็เหมือนเป็นอีเวนต์มันผ่านอ่ะ ถ้าถามว่าจะทำไหมก็แล้วแต่นะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้สำหรับอีเวนต์นี้นะแต่คือแบบส่วนมากอะถ้าแบบมันมาอยู่ท้ายเดือนอะ มันก็ ส่วนมากก็แนะนำนะแนะนำอยากให้เก็บเพชรไว้ดีกว่าไว้แบบใช้เพชรอีเวนต์หรือหรือเดือนหน้าดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่านะครับสำหรับความคิดของผมนะเออ เดือนหน้าน่าจะคุ้มกว่า โอเคเดี๋ยวผมขอไปดูร้านค้าก่อนนะเพราะมันไม่มันไม่ค่อยมีเหลืออะไรให้เลยอะดูแล้วอะ <laughs> อ๋อ อันนี้ก็คือจี้ที่มันให้ดูทีแรกนะว่ามีมีอะไรมั่งอะ เนี่ยมันขึ้นแต่อันดีนะแต่ผมผมว่ามันก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ สำหรับห้าสิบเก้าบาทกับยี่สิบเก้าบาทนะ ก็มีราคาแปดสิบเก้าบาทแนะนำก็เก็บเก็บเก็บเพชรเก็บตังค์ไว้เดือนหน้าดีกว่า แต่มันก็แล้วแต่แล้วแต่ถ้าคนขาดตัวละครแบบหรือจี้แนวนี้ก็สามารถไปหากันได้ แต่มันก็ผมว่ามันเป็นจี้ที่ดีนะมันสามารถใช้ได้อะผมชอบไอ้ตรงที่มันล็อกอะเออมันล็อกแล้วก็สุ่มสุ่มเพิ่มค่าปั่นทางอะเออผมว่ามันคือมันไม่สามารถใช้จี้ที่แบบจี้ขโมย buff ได้อะเออ คือสายสายล้มละลายล้วนๆเลยแต่คือปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ buff ขโมย buff อยู่แล้วนะผมเวลาผมโดนผมก็โดนเต็มหน่วยอยู่แล้วอะ หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับเออ ก็ประมาณนี้นะ อีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรครับเพราะมันเป็นท้ายอีเวนต์ก็แล้วแต่แบบคนว่าอยากจะหาไม่หาก็สามารถไปตัดสินใจกันได้นะครับ ไอ ดี ผมอะผมก็ไม่น่าจะหานะแต่ ไอ ดี เพื่อนผมอะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโอ้ผมได้มาแล้วนะที่พังคือผมก็ต้องไปดูรีวิวของคนที่มีเพชรเยอะๆแล้วเขาสุ่ม บางคนก็เพราะมันมีคนที่มันเก็บทุกอีเวนต์อยู่แล้วไงเออ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่มันก็ผมว่ามันก็ออกยากเป็นเรื่องธรรมดา มันออกยากอยู่แล้วแหละเออมันจะอะไรมันจะออกง่ายวะผมว่ามัน เป็นเรื่องปกตินะสำหรับเขาเรียกว่าอีเวนต์ตัวละครของพวกพวกแบบ อีเวนต์พวกเนี้ยเออมัน drop ยากอยู่แล้วอะพวกจี้อะคือขั้นต่ำผมให้เลยประมาณ ห้าพัน เพชรอะถ้ามีไม่ถึงก็อาจจะเสี่ยงเสี่ยงมากค่อนข้างที่จะสูงนะแต่ถ้ามี ห้าพัน ก็ผมว่าก็สามารถเอาไปลุ้นได้อะ คือยังไง ห้าพัน ผมรับประกันเลยยังไงต้องได้สักจี้นึงอะ <laughs> ขั้นต่ำผมให้จรวดนี่วะเครื่องจรวดเวลาวะเออผมขั้นต่ำนะผมคิดว่าเอออันเนี้ย นะก็ คิดเอา ถ้าถามว่าผมถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ผมว่าการการสุ่มก็อย่างแนะนำไปอ่ะคืออย่างน้อยก็น่าจะมีประมาณ สี่พัน ห้าพัน เพชรนะถึงจะน่าสุ่มนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเพชรพอขนาดที่จะเอาไปเสี่ยงนะเพราะผมก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้วนะครับอืม เฮ้อีเวนต์ใหม่ มันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม ผมก็ไม่รู้อะเออเนาะเฮ้ยอันนี้ก็จะหมดแล้วเหรอ มีภารกิจอะไรปะเนี่ยภารกิจยังค้างอยู่เลยเปล่า เอาหมดแล้วเหรอ อ๋อผมว่ามันยังไม่มาแน่เลยเดี๋ยวผมขอลองรีเกมนะเดานะเดาเดาเฉยไม่รู้ว่ามันรีตรงนี้ไม่ได้วะต้องกดออก เชื่อแล้วเข้าใหม่ มันอาจจะบั๊กไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ Mission อืม เฮ้ยต้องมาพูดผมถ้าผมถ้าทำถาม พูดอะไรไปเนี่ย ถ้าความคิดผมผมว่าถ้าคนที่มีจี้อ่ะเออที่มีจี้พอสามารถเล่นได้ผมว่าเก็บไว้เก็บไว้ดีกว่านะครับเก็บไว้ใช้สำหรับเดือนหน้าดีกว่าเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครเดือนหน้าจะเป็นตัวละครอะไรมันก็อาจจะวือหวาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับเดือนหน้าแต่เดือนนี้ก็คนที่แบบไม่จำหรือไม่มีจริงๆไม่จำเป็นจริงๆก็ผมก็ไม่แนะนำให้ทำเท่าไหร่นะไม่มีนะครับไม่มีภารกิจอะไรมานะ สำหรับตอนที่ผมล็อกอินเข้ามาเพราะผมก็ เร็วอยู่พอสมควรนะเออคิดว่าจะมีอะไรใหม่เออมันมีการรวมนะเดี๋ยวผมไปดูการรวมให้ก่อน แนะนำก็นะถ้าหาขั้นต่ำผมให้หาแค่ไอ้นี่ก็พอแล้วนะครับ แค่สามอ่ะเออแค่หาแค่แปลนจรวดเวลาก็พอแล้วนะไม่ต้องถึงขั้นห้าอันก็ได้ถ้ามันหายากนะเออผมแนะนำแค่สามอันเพราะแปลนจรวดเวลาผมว่ามันก็ได้ใช้เรื่อยๆอ่ะสำหรับตัวละครที่กระโดดแล้วอยู่กับที่อ่ะเพราะมันเพิ่มทุก สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอ่ะเออผมว่ามันก็เป็นจี้ที่ดีนะ มันจะติดท็อปบ้างไหมเนี่ย ดูก่อน เนี่ยมันก็ติดอยู่นะเออกี่เปอร์เซ็นต์นะห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ แถมได้ค่า โอ้โหสับสนไปหมดแหละเออแถมแถมได้ค่าเขาเรียกอะไร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ การก่อสร้างคืนด้วยไงเออมันก็เลยทำให้สามารถไปเล่นได้แต่ถ้าถามว่าจี้ใหม่ดีไหมมันก็ดีกว่าแม่งก็เลยบวกห้าไงไอ้นี่มันบวกสิบเลยอะเออไอ้นี่แม่งบวกสิบเลยอะคือมันโคตรต่างกับแปนจโลของเวล่าเลยอะ แปนจโลของเวล่าแม่งเริ่มต้นที่สามสิบห้าแล้วก็บวกทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ผมว่าแปนจรวดเวล่าก็ติดดีนะเออ แต่ก็อย่างว่านะครับก็สามารถไปคิดตัดสินใจกันได้ผมก็ได้แค่แนะแนวแล้วก็พูดเฉยๆนะครับเออแต่ถ้าถามว่าแนะนำก็อย่างก็ว่าผมให้ไปจรวดเวลาก็พอแล้วถ้ามันหายากนะ แต่ถ้าคนที่มีแล้วนะครับก็หาได้นะครับหาได้ผมว่าสำหรับพวกเก็บสายสะสมก็ไม่น่าพลาดอยู่นะครับสำหรับอีเวนต์ใหม่อย่างนี้นะครับโอเคครับผมผมก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายหรือพูดต่ออะไรก็เพราะมันมีแค่นี้นะ <laughs> มันแทบจะไม่เหลืออะไรมาให้รีวิวให้พูดเลยเพราะอีเวนต์อะไรก็ไม่มีเลยนะครับก็มีแค่จี้ใหม่จี้ชินีจิ้นเดียวจี้เดียวนะเออต้องพูดอย่างนี้โอ้ช่วงนี้นี่รู้สึกมึนๆนะเออเขาเรียกว่าแบบเรียนออนไลน์หรือแบบอยู่บ้านเยอะไงเลยเบลอไปหน่อยนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ